ถุงละสองชิ้น หมูอันนี้นี่ เขาสิหั่นเป็นละการถนอมอาหารเก็บไว้กินนานๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะนะคะ เขาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วเขาก็ ชิ้นพอดีพอดีค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นขนาดนี้แหละค่ะ เอาไว้กินเป็นปีไว้ให้ของยายน้อยค่ะ นี่แหละค่ะ วิธีถนอมอาหารของยายน้อยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้ามา คันเขาใส่หลายมันกะนั่นกะบ่ละลายยากจักหน่อยนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ยายน้อยก็สิจัดใส่ถุงไว้อย่างนี้นะคะ จัดใส่ถุงไว้ ยายน้อยจะใส่ถุงละสองชิ้นค่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาเอาใส่ช่องฟรีซแล้วเป็นเป็นน้ำแข็งเขาเอาออกมาละลาย มันจะ ถนอมแบบไหนเนาะค่ะ เขาก็จัดใส่ถุงค่ะ จัดใส่ถุงถุงน้อยๆอย่างนี้ละค่ะเนี่ย ถุงละสองชิ้นแล้วค่ะเนาะ สะดวกจะละลายง่ายค่ะ นี่แหละค่ะ เขาก็บรรจุใส่ถุงแบบนี้ละค่ะเพื่อนๆบรรจุใส่ถุงแบบนี้ละค่ะ นะคะเนาะบรรจุใส่ถุงแบบนี้แหละ อันเอาไว้กินนานๆเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมาถนอม หมูค่ะ หมูที่เขาเสียทำน้ำซุปนะนะคะเนาะค่ะเนาะ นี่ละ เวลาเขาออกจากช่องฟิต เอาออกมาละลายไว้เตรียมการละลายสิทำอาหารนะคะเพิ่นก็สิละลายไว้ค่ะ อาจทำราดนาก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าเขา สิเอาทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ รัดยางดีๆแล้วก็เอาใส่ช่องฟิตไว้นะคะเนาะ นี่แหละค่ะคือวิธี สำหรับคนที่ไปทำงาน บ่ค่อยมีเวลาทำอาหารเนาะค่ะ เขาก็เอาซื้อหมูมาแล้วเขาก็มา ถุงละสองชิ้น หมูอันนี้นี่ เขาสิหั่นเป็นละ นะคะเนาะบรรจุใส่ถุงแบบนี้แหละ ถ้าคั่นออกมาสีของหมูก็สิสวยงามมากค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีหมู สวยงามมากค่ะ แล้วทีนี้เวลาที่เขาสิเอาทำราดนาก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าเขา สิเอาทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพราะว่าเขาใส่เป็นอย่างคือใส่น้อยเพราะว่าเวลาเขาเอาออกจากช่องฟิตนะคะ ยายน้อย จะใส่ถุงละสองชิ้นค่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาเอาใส่ช่องฟิตแล้วมันเป็นน้ำแข็งเขาเอาออกมาละลาย มันจะเอาไว้กินเป็นปีไว้ให้ของยายน้อยค่ะ นี่แหละค่ะ สะดวกจะละลายง่ายค่ะ นี่แหละค่ะ เขากับบรรจุใส่ถุงแบบนี้ละค่ะเพื่อนๆบรรจุใส่ถุงแบบนี้ละค่ะ เขาก็ ใส่ไว้อย่างนี้ละค่ะถุงละสามนี่เนาะค่ะเนาะ ถุงละซอนนี่ละค่ะเนี่ย การถนอมอาหารเก็บไว้กินนานๆค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะนะคะ เขาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วเขาก็ ชิ้นพอดีพอดีค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นขนาดนี้แหละค่ะ ล่างมาหั่นล่างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ แล้วเขาก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะเนาะ ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ รัด แล้วก็ เอาหนังยางมารัดแล้วก็ใส่ช่องฟิตเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ยายน้อยก็สิมาขอ แนะนำวิธี ถนอม อาหาร ถนอมแบบไหนเนาะค่ะ เขาก็จัดใส่ถุงค่ะ จัดใส่ถุงถุงน้อยๆอย่างนี้ละค่ะเนี่ย ถุงละสองชิ้นแล้วค่ะเนาะ การถนอมอาหารเก็บไว้กินนานๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ยายน้อยก็สิมาขอ แนะนำวิธี ถนอม อาหาร ชิ้นขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็ใส่ เกลือ กับซอสวิธีหมักบัดนี้เราก็จะทำการหมักนะคะเนาะ ทำการหมัก ไปค่ะ ไปชม มาชมวิธีหมักหมู ถนอมอาหารคันเราใส่หลายมันกะนั่นกะบ่ละลายยากจักหน่อยนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ยายน้อยก็สิจัดใส่ถุงไว้อย่างนี้นะคะ จัดใส่ถุงไว้ รัดยางดีๆแล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้นะคะเนาะ นี่แหละค่ะคือวิธี หมักเนี่ยค่ะขั้น อันนี้ยายน้อยก็ขั้นได้จักหน่อยแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว เขาก็เอาไป ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะเด้อ นี่ค่ะ ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ วิธีถนอมอาหารของยายน้อยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้ามา การถนอมอาหารเก็บไว้กินนานๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สะดวกจะละลายง่ายค่ะ นี่แหละค่ะ เขากับบรรจุใส่ถุงแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ บรรจุใส่ถุงแบบนี้แหละค่ะ นะคะ เฮาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วเฮาก็ ชิ้นพอดีพอดีค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นขนาดนี้แหละค่ะ เพราะว่าเฮาใส่เป็นหยังคือใส่น้อยเพราะว่าเวลาเฮาเอาออกจากช่องฟิตนะคะล้างหั่นล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ แล้วเฮาก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะเนาะ ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ ยายน้อยใส่เกลือกับซอสซีอิ๊วขาวแล้วนะคะเนาะ ใส่เรียบร้อยแล้วก็เขาก็เอามาคั่นนี่แหละค่ะ คั่นแบบนี้นะคะเนาะนะคะ เขาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วเขาก็ ชิ้นพอดีพอดีค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นขนาดนี้แหละค่ะ ชิ้นขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วเขาก็ใส่ เกลือ กับซอสวิธีหมักแบบ สำหรับคนที่ไปทำงาน บ่ค่อยมีเวลาทำอาหารเนาะค่ะ เขาก็เอาซื้อหมูมาแล้วเขาก็มา วิธีหมักหมูที่ทำน้ำซุป แบบที่ว่าเขาอยู่เมืองนอก ชิ้นขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วเขาก็ใส่ เกลือ กับซอสวิธีหมักเอาไว้กินเป็นปีไว้ให้ของยายน้อยค่ะ นี่แหละค่ะ สะดวกจะละลายง่ายค่ะ นี่แหละค่ะ เขาก็บรรจุใส่ถุงแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆบรรจุใส่ถุงแบบนี้แหละค่ะ ล้างหั่นล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ แล้วเขาก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะเนาะ ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ คันเขาใส่หลายมันกะนั่นกะบ่ละลายยากจักหน่อยนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ยายน้อยก็สิจับใส่ถุงไว้อย่างนี้นะคะ จับใส่ถุงไว้ เวลาเขาออกจากช่องฟิต เอาออกมาละลายไว้เตรียมการละลายสิทำอาหารนะคะเพิ่นก็สิละลายไว้ค่ะ ยายน้อยใส่เกลือกับซอสซีอิ๊วขาวแล้วนะคะเนาะ ใส่เรียบร้อยแล้วก็เขาก็เอามาคั่นนี่แหละค่ะ คั่นแบบนี้นะคะเนาะบัดนี้เขาก็สิทำการหมักนะคะเนาะ ทำการหมัก ไปค่ะ ไปชม มาชมวิธีหมักหมู ถนอมอาหารแบบ สำหรับคนที่ไปทำงาน บ่ค่อยมีเวลาทำอาหารเนาะค่ะ เขาก็เอาซื้อหมูมาแล้วเขาก็มา วิธีหมักหมูที่ทำน้ำซุป แบบที่ว่าเขาอยู่เมืองนอกอาจทำราดนาก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าเขา สิเอาทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ รัด แล้วก็ เอาหนังยางมารัดแล้วก็ใส่ช่องฟิตเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ แล้วใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว เขาก็เอาไป ใส่ช่องฟิตไว้นะคะเด้อ นี่ค่ะ ใส่ช่องฟิตไว้ค่ะเขาก็ ใส่ไว้อย่างนี้แหละค่ะถุงละสามนี่เนาะค่ะเนาะ ถุงละพอนี่แหละค่ะเนี่ย ชิ้นขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็ใส่ เกลือ กับซอสวิธีหมัก รัดยางดีๆแล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้นะคะเนาะ นี่แหละค่ะคือวิธี ถนอมแบบไหนเนาะค่ะ เขาก็จัดใส่ถุงค่ะ จัดใส่ถุงถุงน้อยๆอย่างนี้ละค่ะเนี่ย ถุงละสองชิ้นแล้วค่ะเนาะ เพราะว่าเขาใส่เป็นอย่างคือใส่น้อยเพราะว่าเวลาเขาเอาออกจากช่องฟรีซนะคะ เขา เขาอยู่ต่างประเทศนะคะ เขาอยากถนอมอาหารเอาไว้กินนานๆเนาะค่ะ เอาไว้กินเป็นปีก็ได้ด้วยค่ะ สะดวกถ้าคั่นออกมาสีของหมูก็ที่สวยงามมากค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีหมู สวยงามมากค่ะ แล้วทีนี้เวลาที่เขาสิเอาสะดวกจะละลายง่ายค่ะ นี่แหละค่ะ เขากับบรรจุใส่ถุงแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆบรรจุใส่ถุง